ตำนานคืนแห่งเลือด ปีศาจราตรี ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญมากมายนัก ชาวบ้านยังคงเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจกราบไหว้เพื่อขอความอุดมสมบูรณ์เป็นประจำทุกปี ซึ่งทุกปีก็จะมีการนำหญิงสาวมาเซ่นสังเวย และพวงมาลัยดอกไม้สดเจ็ดชนิด มายังแท่นบูชายัญเก่าแก่ ก่อนที่จะมัดหญิงผู้เคราะห์ร้ายเอาไว้ เพื่อขอพรให้หมู่บ้านมีแต่ความสงบสุข มีอันจะกิน ข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ ดังเช่นทุกปีที่ผ่านมา ชาวบ้านมีความเชื่อเรื่องของปีศาจตนหนึ่ง ที่ชอบผู้หญิงบริสุทธิ์ และพวงมาลัยเจ็ดสีเป็นอย่างมาก ปีศาจตนนั้นมีชื่อว่า เหมันราชา และตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่มีใครทราบว่ามีการเริ่มต้นพิธีเช่นนี้เกิดขึ้น หากพิธีกรรมนี้เกิดขึ้นในบ้านเมืองที่เจริญแล้ว ย่อมเป็นเรื่องอุบาทว์เป็นแน่แท้ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นในบ้านป่า อย่างหมู่บ้านเชิงเขาเช่นนี้ ห่างไกลสายตาหลวงเช่นนี้ จึงกลายเป็นเรื่องปกติโดยสิ้นเชิง เคราะห์ร้ายนั้นได้เกิดขึ้นแก่ครอบครัวหนึ่งในปีนี้ ซึ่งมีลูกสาวชื่องามตา พ่อแม่กำลังวางแผนเพื่อส่งลูกสาวให้ไปอยู่กับญาติต่างเมือง แต่ไม่ทันจะไป ผู้นำหมู่บ้านก็ได้พาลูกบ้านมาเยือนที่บ้านไม้ของครอบครัวนี้เสียก่อน ทันทีที่พ่อกับแม่ซึ่งกำลังจัดข้าวของให้ลูกสาวของตน ได้ยินเสียงห้าวแหบของผู้นำหมู่บ้าน ต่างก็ขนลุกและเสียกำลังใจเป็นอย่างมาก พ่อจ๋าแม่จ๋า ฉันกลัวจ้ะ งามตาร้องบอกพ่อกับแม่ของเธอ เป็นใครย่อมก็ต้องกลัวการทำพิธีทั้งนั้น ทุกปีจะมีการเอาผู้หญิงเคราะห์ร้ายมามัดตัวเอาไว้ที่แท่นพิธี กรีดข้อมือเล็กน้อยให้เลือดซึมไหลลงบนแท่น โดนพวงมาลัยเจ็ดสี พวกชาวบ้านจะสวดมนต์คาถาเก่าแก่ แล้วก็เป็นอันจบพิธีลง พวกเขาเหล่านั้นก็จะกลับบ้านกันหมด รอคอยเสียงประหลาดที่มักจะเกิดขึ้นในคืนคืนนี้ ไม่มีใครทราบหรอกว่าพิธีดังกล่าวนี้ ชะตาของผู้หญิงที่เอามาเซ่นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะพรุ่งนี้เช้าก็จะเหลือแต่เพียงคราบเลือดให้ดูต่างหน้าเท่านั้น พร้อมกับพวงมาลัยแห้งๆ ราวกับว่ามันได้ถูกวางมาแล้วเป็นสัปดาห์ หาใช่เมื่อวานไม่ จะเป็นเพราะเหตุบังเอิญหรือไม่นั้น ในไม่ช้าก็จะเกิดเรื่องประหลาดตามมาติดๆ เช่น การเกษตรจะอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าจากในเมืองมาติดต่อซื้อผลผลิตในหมู่บ้านแบบผิดปกติ สร้างรายได้ให้แก่คนในหมู่บ้าน ส่งผลให้ทุกคนอยู่ดีกินดี จนหลายคนไม่อยากให้พิธีดังกล่าวหายไปจากหมู่บ้านเลย และก็เพราะกลัวอำนาจของปีศาจตนนั้นอีกด้วย นี่คือที่มาที่ไปของตำนานเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะยินดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็ยังคงมีหลายครอบครัวที่ไม่เห็นด้วย แม้ว่าทางผู้นำจะมีการดูแลครอบครัวที่เสียสละหลังจากนี้ ก็หาคนยินดีเป็นจริงเป็นจังไม่ได้อยู่ดี ฝ่ายผู้นำหมู่บ้านเมื่อเห็นว่าครอบครัวนี้กำลังจะคิดหนี ก็โมโหยิ่งนัก จากที่จะมาคุยกันดีๆ ก็เลยต้องขู่ให้เกรงกลัว พวกท่านทำแบบนี้ไม่แคล้วหมู่บ้านต้องชิบหาย คนต้องล้มตายอย่างแน่แท้ ท่านผู้นำเจ้าคะ แต่นี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเรา โปรดให้ความเมตตาด้วยเถิด ไม่ได้ กฎก็ย่อมต้องเป็นกฎ หากฝ่าฝืนก็ต้องโดนลงโทษ ไม่ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ ร้องขอและอ้อนวอนแค่ไหน ผู้นำหมู่บ้านก็ไม่ใจอ่อน สุดท้าย งามตาก็ถูกนำตัวพาไปยังบ้านของผู้นำแทน เพื่อที่จะได้เตรียมตัวให้พร้อมกับคืนพิเศษที่จะเกิดขึ้นอีกไม่ช้านี้แล้ว ที่นั่นเอง งามตาก็ได้พบกับมาลา บุตรสาวของท่านผู้นำ ซึ่งทั้งสองก็ได้เป็นสหายมาแต่เล็กแต่น้อย มาลาสงสารงามตายิ่งนัก แต่ก็ไม่รู้จะช่วยได้อย่างไรดี ฉันคงสิ้นวาสนาจะได้ตอบแทนพระคุณพ่อกับแม่แล้วมาลา โปรดเอาสร้อยเส้นนี้ มอบให้ท่านทั้งสองด้วยนะ หลังจากพิธีจบไปแล้ว งามตามอบสร้อยคอทองคำที่เธอห้อยมาตั้งแต่เกิด ส่งให้กับเพื่อนสนิทของตน มาลาก็รับปากจะส่งให้พ่อกับแม่ของงามตาหลังจากเรื่องพิธีจบลง ระหว่างอยู่ในบ้านของผู้นำหมู่บ้าน งามตาก็ถูกเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี ให้กินแต่อาหารดีๆ อร่อยๆ สวมเสื้อผ้าที่ดีที่สุด ที่นอนก็ดีกว่าสมาชิกในบ้าน ทุกอย่างเหมือนจะดีมาก ขาดแต่เพียงอย่างเดียว ก็คืออิสระเสรี มันเป็นสิ่งที่งามตาปรารถนาที่สุด วันคืนผ่านไปสองวันแล้ว เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นก็จะถึงวันพิธี งามตาคิดถึงแม่สุดแสน อยากกลับบ้าน แต่ดูเหมือนว่ายิ่งใกล้วันสำคัญ ผู้นำหมู่บ้านก็ยิ่งรัดกุมในเรื่องนี้มากขึ้น จนทำให้เธอไม่มีโอกาสกลับไปไหว้ลาพ่อแม่อีก จึงทำได้แค่น้ำตาไหลเสียใจ โดยมีมาลาคอยปลอบใจไม่ห่าง วันต่อมา ชาวบ้านก็เริ่มเก็บดอกไม้ทั้งเจ็ดสีเจ็ดชนิด มาร้อยเป็นมาลาให้งามที่สุด ส่วนเมียผู้นำก็หาเสื้อผ้าที่ดีและงามที่สุดมาให้งามตาสวมใส่ เพื่อพิธีจะเกิดขึ้นในตอนค่ำของวันนี้ งามตาถูกประโคมเสื้อผ้าและเครื่องประดับจนสวยงามยิ่งนัก คงมีเพียงดวงตาเท่านั้นที่เศร้าสร้อย มีหยาดน้ำตาคลอออกมาตลอดเวลา งามตา กินเสียเถิดนะ มาลาขอร้องเพื่อนเพื่อให้กินข้าวบ้าง เพื่อนไม่ยอมกินอะไรเลย ฉันกินไม่ลงหรอกจ้ะมาลา ฉันกำลังจะตาย โธ่งามตา มิมีใครทราบดอกว่าชะตาของหญิงในพิธีจะเป็นอย่างไร อาจจะอยู่ดีมีสุขก็ได้นะ ไม่ว่าจะปลอบอย่างไร งามตาก็หายอมกินข้าวไม่ ในหนึ่งวันนั้น เธอไม่ยอมแตะต้องอะไรเลย จนกระทั่งหัวค่ำได้มาถึง กลองถูกตีเป็นจังหวะเร้าใจเป็นอย่างมาก ชาวบ้านผู้ชายช่วยกันตีกลองแรงๆ ส่วนผู้หญิงส่วนหนึ่งก็เต้นระบำเอาใจปีศาจ และผู้หญิงอีกจำนวนหนึ่งก็ได้พางามตาที่สวยงามที่สุดมายังแท่นพิธี มือไม้ของงามตาเย็นเฉียบ การก้าวแต่ละก้าวมันชวนล้มที่สุด มาลาจ๋า ฉันอยากเจอหน้าพ่อกับแม่จังเลย มาลาสงสารเพื่อน จึงขอร้องพ่อของตน ได้สิ ลุงจะให้หนูเจอหน้าพ่อกับแม่อีกสักครั้ง ในที่สุด งามตาก็ได้กราบไหว้พ่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย เธออุ่นใจแล้ว พ่อแม่ก็ดูเหมือนจะทำใจได้แล้ว ทุกคนพากันขอพรให้ชาติหน้าได้กลับมาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันอีกครั้ง เมื่อดวงจันทร์โผล่ออกมาเต็มดวงเหนือยอดไม้ ทุกอย่างก็เงียบลง ผู้นำเริ่มบทสวดเป็นภาษาอะไรสักอย่างที่เก่าแก่มาก มันตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงผู้นำคนปัจจุบัน บทสวดช่างหนาวเหน็บและหวาดกลัว งามตาสูดลมหายใจเข้าปอด เธอก้าวไปยังแท่นพิธีราวกับคนหมดอาลัยตายอยาก อธิษฐานในใจ เกิดชาติหน้าฉันใด ก็ไม่ขอเกิดที่หมู่บ้านนี้อีกเลย เธอถูกชาวบ้านมัดตัวหลวมๆ หลังจากที่นั่งลงเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงเอามาลาเจ็ดสีขนาดใหญ่มาวางบนตักของเธอ งามตาจ้องมองโดยไม่คลาดสายตา ไม่สนใจใยดีคนที่กำลังกล่าวบทสวด และคนที่กำลังจดจ้องมาทางเธอ เธอไม่รู้ตัวแม้กระทั่งว่า มีดคมได้กรีดตรงข้อมือของเธอเสียแล้ว มันไม่ให้ความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น แต่แล้วเมื่อชาวบ้านทยอยกันกลับบ้าน หนังตาของงามตาก็ปิดลง ลมกรรโชกรุนแรงในคืนนี้ เมฆเคลื่อนที่บดบังแสงนวลจันทร์จนหายไปจากผืนฟ้า ต้นไม้เสียดสีกันจนได้ยินเสียงประหลาดชวนขนลุกยิ่งนัก เมื่องามตาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็ได้เห็นบางอย่างเคลื่อนตัวจากป่าตรงข้าม มันเป็นกลุ่มเงาสีดำสนิท หัวใจของเธอเต้นรัวเพราะความกลัว แขนสองข้างก็ถูกตรึง เลือดกำลังไหลออกมาจนกำลังจะหมดสติ ถึงเป็นอิสระจากการถูกมัดก็มิอาจหนีได้ทันอีกแล้ว กลุ่มเงาสีดำได้ออกมายังลานพิธี ก่อนที่จะกลายเป็นรูปร่างของชายคนหนึ่ง ที่อยู่ในชุดเครื่องแต่งกายโบราณ ผมยาวประบ่า มีต่างหูสวมใส่ทั้งสองข้าง ดวงตาคู่นั้น ดำสนิทเหมือนสีของราตรี ช่วยด้วย เสียงของงามตาแผ่วเบา แทบจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำ เธอกำลังเสียเลือดไปมากแล้ว จนทำให้ความเกรงกลัวแทบไม่เหลืออยู่อีกเลย เมื่อดวงตาไม่มีแรงจะถ่างกว้าง ก็พอดีร่างนั้นได้เป่ามนต์ให้เธอหลุดจากสิ่งพันธนาการ ปีศาจตนนั้นหยิบพวงมาลัยขึ้นมา ซึมซาบต่อสิ่งตรงหน้าอย่างลึกซึ้ง ถึงเวลาแล้ว บัดนี้สิ้นสุดการรอคอยของข้าแล้ว ราชินีของข้า ข้าได้พ้นจากคำสาปทั้งหลายแล้ว งามตาลืมตาขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอมีแรงมองเขา พลังกลับมาแล้ว แถมยังมีกำลังวังชามากกว่าเดิม ตรงรอยแผลก็หายไป เลือดทุกหยดย้อนกลับมาหาเธอ ดุจดังเดิมอีกครั้ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น เทวีของข้า ข้าจะเล่าให้เจ้าฟังบัดเดี๋ยวนี้ แล้วปีศาจตนนั้นก็เล่าเรื่อง ข้าถูกสาปให้ต้องกลายเป็นปีศาจมานับแปดร้อยปีแล้ว จากฤาษีตนหนึ่ง เนื่องจากข้าฆ่าคนไปจำนวนมาก เงื่อนไขของฤาษีที่มอบให้ข้าก็คือ ทุกปีข้าจะปรากฏตัวบนแดนมนุษย์ได้หนึ่งครั้ง เมื่อชาวบ้านได้บูชามาลาและหญิงสาว และจนกว่าข้าจะได้เจอคู่ครองในอดีตกาลอีกครั้ง ทุกอย่างก็จะสิ้นสุดลง แต่ระหว่างนั้นเพื่อชดใช้กับเรื่องราวที่ข้าเคยทำในอดีต ข้าต้องอวยพรให้ชาวบ้านอยู่ดีมีสุขทุกปี ตราบใดที่พวกเขายังบูชาข้าอยู่ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงที่เขาเอามาบูชายัญกันล่ะ ข้ารับเป็นคู่ครองของข้า มิติของข้าต่างกันกับของมนุษย์ราวเจ็ดสิบปี ในระหว่างที่โลกมนุษย์มีอายุหนึ่งปี ของข้าก็หมุนไปเจ็ดสิบปีแล้ว จึงทำให้ทุกปีของโลกมนุษย์ ข้าต้องมีคู่ครองอีกครั้ง เป็นอันกระจ่างแจ้ง งามตาผ่อนคลายลง เธอลุกขึ้นยืนแล้ววิงวอนขอชายผู้นั้น ฉันขอไปลาพ่อแม่ของฉันอีกครั้งได้หรือไม่ ได้สิ ข้าจะอวยพรให้พวกท่านมีความสุขกว่าคนอื่นไหนในหมู่บ้านนี้ แต่เจ้าต้องไปในความฝันนะ เพราะเจ้าสิ้นบุญบนโลกใบนี้แล้วล่ะ เหมันราชาได้พางามตาไปอำลาพ่อแม่ในความฝัน พร้อมอวยพรให้ร่ำรวยมีความสุขหลังจากนี้ ชายหญิงทั้งสองที่กำลังอยู่ในความทุกข์ไม่เคยหาย หลังจากที่ลูกต้องเป็นของบูชาปีศาจ บัดนี้ก็ได้ผ่อนคลายลง หายความโศกเศร้าในที่สุด จากนั้นราชาปีศาจก็ได้พาไปยังบ้านของผู้นำ ปลุกให้ตื่นขึ้นมากลางดึกเช่นกัน เขาบอกให้ผู้นำหมู่บ้านทำลายบทสวดเสีย เพราะทุกอย่างจบลงแล้ว หลังจากนี้จะไม่มีการบูชาหญิงสาวให้กับปีศาจอีก แต่หมู่บ้านนี้ก็จะเจริญไม่แพ้แต่ก่อนเลย หากว่าไม่ทำตาม ก็จะทำลายหมู่บ้านนี้เสียให้ป่นปี้ ซึ่งผู้นำหมู่บ้านก็ได้รับปากอย่างเต็มใจ เพราะกลัวและเกรงอย่างที่สุด รุ่งเช้าเขาก็รีบเอาตำราไปเผา พร้อมเรียกลูกบ้านมาชุมนุม เล่าถึงความประสงค์ของราชาปีศาจ เขาได้ขอให้ทุกคนประพฤติตนทำแต่คุณงามความดี แล้วเหมันปีศาจจะให้พรแก่พวกเขาดังเดิม เมื่อทุกอย่างสงบลง มาลาก็ทำตามที่เคยรับปากกับเพื่อนไว้ ด้วยการเอาสร้อยคอไปให้พ่อกับแม่ ซึ่งเธอก็โล่งใจเป็นอย่างมาก ที่พ่อกับแม่ของงามตาดูมีความสุข ต่างจากวันก่อนโดยสิ้นเชิง ส่วนเหมันปีศาจกับงามตา ก็ได้กลับภพภูมิของตน ครองรักกันอย่างมีความสุข อย่างที่เคยเป็นมา เมื่อ แปดร้อย ปีที่แล้ว นับแต่นี้ไปทั้งสองก็ไม่เคยถูกพรากจากกันอีกเลย ตลอดกาล จบบริบูรณ์